แล้วก็องค์ปู่
อ๋อ
มาแล้วมาแล้วครูโรสมาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครู
ทราบ
ะ
โรสมาแล้วนะครับ
ข่าวว่าจะรำด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะวันนี้จะจะรำให้หรือคะอยากให้รำหรือคะ
อ๋อเห็นว่าจะรำ
อืม
ใช่ใช่
โอ
คุณรถคนเดีย้วคุณรถคนเดียวเลย
อืม
ครับผม
คุณรถคนเดียว
สุดยอดเลย จะรำด้วยครับพี่กอง
เอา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 
เฮ้ย
สวัสดีครับ
เจ้าของพื้นที่บอกว่าจะรำออกก็รำจะได้จะได้โชคเพิ่มใช่ไหมคะ
ครับผม
จะได้บารมีเพิ่มพูน
ครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยววัน
ขอบคุณครับ
ครับ
นี้เราจะบูชา ประกรรมพ่อพายก่อน
ครับสารประคำจุดธูปไหว้ศาล
นะคะแล้วก็ ใช่ว่าประกรรมท่านก่อนแล้วก็เราเราก็จะทำพิธีบูชาพระแม่ลักษมีตามว่ากล่าวไว้ค่ะ
ครับผม ครับ
ขอบคุณเลยขอบคุณทุกท่านที่มาต้อนรับค่ะ
ครับผมครับผม
ครับผม
ไอ้
จับพื้นที่ก่อน
น้อง
ให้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 ตรงไหน
เนี่ย
เอาเอา
ให้ให้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตรงโต๊ะท่านนั่นแหละเอาของไปวาง
ลำให้ลำตรงใต้ต้นไม้แล้วกันเนาะ ลักษมีมาตา มหาราณีเทวีโม ชา พระมาตาปุญญา บารมี องค์ทรงประทาน งามประการทรงประทับเหนือดอกบัวบานมุ่งโปรดดวงแห่งแสงจันทร์แสงอำพันงามดังทอง ล่องลอยลอยดังหอยแก้ว อา ล่องลอยลอยดังหอยแก้ว
ไม่ต้อง
มันอาจจะมันอาจจะติดมันอาจจะติด
น่าจะมีลิขสิทธิ์
บูชา ลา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  ลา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 
ครับก็ทักทายพี่น้องที่สี่ทุกท่าน พบกับผมโนนวินเหมือนเดิม
กำเนิด
วันนี้
ธิดา
ครูรถ
บารมี
อยู่ในพื้นที่
เทียน
ตำบลห้วยแห้ง
วนเสถียรสมุทรา
สระบุรี ก็ได้ แก้บน
เทวาปัน
เพราะว่ามีผู้ใหญ่
ชน วิชาบทธิดาทะเลน้ำนม แต่สองคือต้องสุขสมโลกปนมไหว พร
แก้บน
พรพระมาตาปัทมา พรพระมาตาปัทมา พัทรมนตราโลโกทานอ พร ลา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  ลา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  โอมเจลักษมีมาตา โอมมหาลักษมีเจนะมหา โอ โอมเกลักษมีมาตา โอมมหาลักษมีเกนะมหา บนยาเทวาโลกบูชา พระมาตาผู้ปานีในโลกโลกา องค์พระแม่ลักษมีมหาราณีบูชาพระ
มันน่าจะรอดยาก
เพลงอะไร
มาตาผู้ปานีในโลกโลกา
ติดเป็นแต่ติดวะ
มันแก้บ่ได้ล่ะเพราะเปิดมาโดนแล้ว
พระมาตาผู้ปานีในโลกโลกา
อุทธรณ์อุทธรณ์ อุทธรณ์
บ่ต้องอุทธรณ์บ่ได้เสียหายหยัง แค่บ่มีรายได้ซื่อ เขาก็บอกประจำว่า ท่านไม่ต้องลด
พอได้อยู่
จะขึ้นตัวแดงบ่สร้างรายได้ รายได้ไปเกิดกับอีกกลุ่มเอ่อเจ้าของลิขสิทธิ์
อืม เดี๋ยวมันเป็นตัวลบเราเสียดายอยู่นะ บางอย่างก็เป็นเสียดายอยู่
อืมเดี๋ยวก็ พอเพิ่นลงแล้วเราก็ เราก็ลงขึ้นใหม่ ครับก็เป็นพิธีบวงสรวง นะครับลำ
วอนองค์พระมารดาพระมาตาองค์แม่ลักษมี
แก้บนพี่น้อง
องค์มหาเทวีมหาราณีทรงประทานพร วาจาอันหวานอ่อนลูกมาวอนองค์แม่ลักษมี พระมารดาองค์พระมารดาลักษมีพระแม่พระมาตาพระปุญญาบารมีเทวีบูชา พระมาตาผู้ปานีในโลกโลกา โอ้โห
สาธุสาธุ เออคุณครูโรจน์มารำแก้บนนะครับทุกคน ครับ ครับผม เดี๋ยวรำถวายพ่อเอกอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน
ครับก็จะลำแก้บน ให้ ต่อหน้า
ครูโรจน์มารำมารำแก้บนนะครับ
พ่อพาย
คุณก้อย
นี่ก็
เอ่อเจ้านายเขา
คือ
ประมูลงานใหญ่ได้
รถนะครับซึ่ง อยู่ใน พื้นที่ ตำบลม่วงอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับก็ผู้ใหญ่ นะครับได้มาบนบานศาลกล่าวแล้วประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ มาขอนะครับก็ต้องมาลำแก้บน
ขันหมากแกง
เออครูโรสเนี่ยเป็นครูคนสวย
เป็นขันหายกบูชามญาสร้างใหญ่
ก็คุ้นเคยกันดีนะครับ
เอราวัณเรื่องชื่อลือไกล คนลั่งไหล กราบไหว้บูชา ตำนานน้ำหอมหอมพร้อมเรื่องราวเล่าสืบมา พญาสร้างผู้สร้างสา ปราสาทไว้ให้ลูกสาวอัศจรรย์ทำศักดิ์สิทธิ์ดังเนรมิตหินงอกแพรวพราว ธรรมชาติบอกเรื่องราวคนแก่เฒ่า เล่าสืบกัน ประเพณีขึ้นเขาไหว้พระสู่แดนธรรมะทำเอราวัณ ระลึกคุณพระอาจารย์ฝัน ผู้สร้างสรรค์ทำให้รุ่งเรือง มารำบุญนำสร้างขอผู้สร้างคุ้มครองเมือง อวยชัยให้ทุกเรื่องคนทั้งเมืองอยู่ดีกินดี ให้มีสุขสำราญหมู่ภัยพันอย่ามาราวี ฝนฟ้าในปีนี้ต้องต้องตามฤดูกาลสาธุ ผู้สร้างใหญ่ คุ้มครองภัย ให้ลูกหลาน มารำโดยทั่วกันศรัทธามันความตั้งใจ สาธุ วาสาธุ วาสาธุ ผู้สร้างใหญ่ อำนวยอวยพรชัยให้หมู่เฮา มีสุขเธอ ขันหมากแดงเป็น ผู้ตาพญาสร้างใหญ่ เอราวัณเรื่องชื่อลือไกลคนนั่งไหลกราบไหว้บูชา ตำนานนางผมหอมพร้อมเรื่องราวเล่าสืบมา พญาสร้างผู้สร้างสาปราสาทไว้ให้ลูกสาวอัศจรรย์ทำศักดิ์สิทธิ์ดังเนรมิตหินงอกแล้วพราวธรรมชาติบอกเรื่องราวคนแก่เฒ่าเล่าสืบกัน ประเพณีขึ้นเขาไหว้พระสู่แดนธรรมะธรรมเอราวัณระลึกคุณพระอาจารย์ฟันผู้สร้างสรรค์ให้รุ่งเรืองมารำบุญน้ำสร้างขอผู้สร้างคุ้มครองเมืองอวยชัยให้ทุกเรื่องคนทั้งเมืองอยู่ดีกินดี ให้เมียสุขสำราญหมู่ภัยผ่านอย่ามาราวี ฝนฟ้าในปีนี้ตกต้องตามฤดูกาลสาธุผู้สร้างใหญ่คุ้มครองภัยให้ลูกหลานมารำโดยทั่วกันศรัทธามันหวังตั้งใจ สาธุว่าสาธุ ว่าสาธุผู้สร้างใหญ่ อำนวยอวยพรชัยให้หมู่เฮามีสุขภา
ครูโรสเอาท่าเอาท่าลำเดี๋ยวเอาท่าลำก่อนทำปก
เอาตรงหน้าหรือข้างหลัง
ครับผมด้านหน้านี่แหละมองมองกล้องครับทำปกนะครับ ท่าจีบฟ้อนเลยครับ
พ่อพายขอเสียงเสียง
บ้านชู่สวยสวยครับ ครับโพนครับ
พลาดโมเมนต์สำคัญนี้เพราะพริงเกิลหรือเปล่า ก็มันอร่อยเวอร์หยุดไม่อยู่จริง
ผู้ปู่เอกชัยนะจะเรียกว่าปู่เอกชัยก็ได้ค่ะพ่อพายเอกชัยอะค่ะ
ครับผม พระภัย
วันนี้เป็น
อืม
กระชาย
ตัวแทนของสายพ่อพ่อพ่อปู่เอกชัยโดยตรงค่ะ
อืม ครับ
ก็มีลูกศิษย์ส่งกำลังใจมาแล้วก็อนุโมทนาสาธุมากับปู่ด้วยนะคะ
อืม
พ่อพายอยู่ข้างหลังสวยงามมากๆเลยค่ะ ยินดีมากๆเลยค่ะ ที่วันนี้ได้มา
ลำถวาย
ใช่รำถวายค่ะ
นะลำถวายพ่อเอกชัยเราหรือปู่เอกชัยเรานะครับ
อืม
ใช่ค่ะ
ปกติก็เอ่อรับรำบวงสรวงอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ รับรำบวงสรวงอยู่แล้วค่ะสำหรับชมรมวัฒนธรรมทั้งจังหวัดสระบุรีนะคะ จะมีเครือข่ายกว่า
ครับ
สี่สิบ กว่าชมรมค่ะ ด้วยกันค่ะ
อืม
โดยแกนนำของวัฒนธรรมจังหวัด แล้วก็วัฒนธรรมแต่ละอำเภอค่ะ อย่างโซนของอำเภอแก่งคอยก็จะเป็นครูโรสนะคะ แล้วก็ในอำเภอข้างเคียงค่ะ ถ้าอำเภอเมืองก็จะเป็นครูเพนนะคะ แล้วก็ครูอ๋อย ยาวๆไปทางนู้นก็จะเป็นครูชัย
วันนี้ครั้งแรกเลยที่มารำถวายอ่าพระแม่รัศมีแล้วก็พ่อพายเอกชัย
มีหลายที่ ใช่ค่ะ ครั้งแรกที่มารำถวายพระแม่ลักษมี แต่ว่าสำหรับพ่อพายพ่อเอกชัยนั้นเราเป็นครั้งน่าจะครั้งที่สี่แล้วค่ะ
อ้าวเหรอฮะ
ใช่ใช่เพราะว่าทางชมรมการท่องเที่ยวแก่งคอยเราเป็นชมรมวัฒนธรรมค่ะ เป็นเครือข่ายของชมรมท่องเที่ยวแก่งคอย ได้ นำนักเรียนนะคะ แล้วก็เครือข่ายของโรงเรียน แล้วก็สำหรับนางรำเครือข่าย
ครับ
มาร่วมเปิด น่าจะเมื่อสามปีก่อนค่ะ ครั้งแรกเลยที่มีนักเรียนมาหลายๆ ประมาณร้อย ร้อยร้อยร้อยคน
อื
แล้วก็จะมีนางรำชมรมมารำร่วม
ม
เก้าสิบเก้า ท่านนะคะ ถ้าจำไม่ผิด
ครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้หลังจากได้รำได้สัมผัสถึงพลังงานอะไรไหมฮะ
โอ้โหค่ะ วันนี้มีความรู้สึกว่าแบบมีพลังหนุนตอนที่รำอยู่นี่คุณครูลอยไปเองเลยนะ เอานี่จริงๆ
อืม
ฮะ
ใช่ใช่คุณครูมีความบอกว่าพ่ออยากพ่ออยากปู่อยากให้ ล่องลอยไปท่าที่สง่างามแบบนี้ค่ะ
อืม
นั่นแหละนั่นแหละ
อืม
ผมผม
ใช่แล้วก็มีพลังความพลังบวกที่เราพอได้ได้รับส่งพลังจากพ่อปู่พ่อพาย เราเรารู้สึกว่าเราแบบ
อืม
ถ้าใครนะยังไม่ได้มาสัมผัสจริงๆกับครูรถแบบเนี่ยตอนนี้ยังตื้นตันอยู่เลยค่ะไม่ไม่รู้จะพูดว่าอะไรดี
ครับ
คือมันเป็นความความตื้นตันแล้วก็ความมีพลังพลังมหัศจรรย์ในในตัวเองค่ะที่ที่เราแบบ เฮ้ยแบบเออ น่า มันมันถ้าบรรยายเนี่ย น่าจะบรรยายออกมาเป็นภาษาคำพูดยากค่ะ มันอยู่ในจิต
ครับผม
แต่มันเรามีความปิติเนาะ
จิตใต้ ใช่ใช่มันมีความปิติปลื้ม
มีความปิติในใจ
อืม
ปลื้มปิติยินดีที่สุดค่ะ ที่พูดแล้วน้ำตาจะไหล
ครับ
นั่นนั่นแหละนั่นแหละ
อืมหายเหนื่อยเลยเนาะรำแล้วก็รู้สึกว่าเป็น
ใช่ค่ะ หายเหนื่อยเลยค่ะ
ฮะ ปลื้มเปลี่ยนใจ
ใช่ปลื้มปีติปลื้มปลื้มเปลี่ยนใจแล้ววันนี้ค่ะ ขอแจ้งให้ ลูกปู่ทราบเลย ปู่ย้ายมาตรงนี้แล้วรู้สึกเย็นมากเลยค่ะเนี่ยย้ายตรงนี้นะ
อืม ครับ
สถานที่แล้วก็
มี
ค่ะ ตรงนี้เป็นที่ เป็นที่พักอะ
เป็นที่พักเป็นเรือนเรือนพระเอกเรือนรับรองเวลา
อ๋อเรือนรับรอง
ม
เดี๋ยวถ้าใครอียากเห็นข้างหลังเรือนรับรองนะคะ เดี๋ยวต้องมามามากับสักการะบูชา
เดี๋ยวประมาณเดือนกุมภาครับ
เดือนกุมภาจะมี
ยังไง จะมีขึ้นฉลองขึ้นบ้านใหม่พ่อไพเอกชัย
อ๋อ มีฉลองขึ้นบ้านใหม่พ่อพายเอกชัยเดือนกุมภาด้วย
งานงานน่าจะสอง
เยอะ
ยังไง
สามวันนะ จะมีมหรสพ
ไม่หอศพด้วยอย่าอย่าลืมเชิญชมรมวัฒนธรรมของจังหวัดสระบุรีและจังหวัดข้างเคียงด้วยนะคะ
ครับ ครับ
เชิญด้วยนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเรียนเชิญด้วย เราทราบวันหรือยัง
เอ่อประมาณต้นเดือนกุมภา
ยังยัง ยัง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 ไม่กำหนดเพราะว่าต้อง
เนาะประมาณ ประมาณนั้นเดี๋ยวประชาสัมพันธ์มาด้วยที่
ต้อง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 รอ
ครับผม
ลงเรือนเสร็จ
อ่างั้นเดี๋ยวให้เอ่อ ทางทางทางฝ่ายประชาสัมพันธ์ของพวกพี่ก่องแล้วก็ทีมงาน
ผมเดี๋ยวเดี๋ยว ครับ
ครับผม
ทีมงานประชาสัมพันธ์ไปแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประสานครูรถไป
อ่าประสานคือรถมาเลยเนี่ยแหละดีแหละ
แล้วติดต่อคุณถ้าอยากสมมติถ้ามี เอฟ ซี เขาอยากจะให้ครูรถมาทำบวงสรวงรำอะไรติดต่อได้ยังไงครับ
อ่าติดต่อได้ทางนี้เลยค่ะ ได้ทางของคุณทีมงานของช้างไทยเอกชัยได้เลยนะจริงๆแล้ว
ครับผม
แล้วก็ถ้าโดยตรงเลยอาจจะสอบถามบอกครูถ้าจะมารำเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างต้องทำอะไรได้พิธีมีไงบ้างยากไหมก็ติดต่อได้ที่ครูโรสแอร์นะคะ
แล้วฮะ
Facebook ปริยากรภูเราสิงห์ค่ะภาษาไทยก็ได้นะคะภาษาไทยจะเปิดจะเปิดล็อกไว้เป็นแบบเป็นเพื่อนเนาะแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษปริยากรภูเราสิงห์นะคะ
ครับ
ก็จะเปิดสาธารณะ ค่ะ
ครับผม
ได้ค่ะ หรือว่าติดต่อทางช่องทางนี้ก็ได้ค่ะ
เอ่อเบอร์โทรเบอร์อะไร ครับมาดาสตอรี่เนาะ
อามาดาสตอรี่ก็ได้ค่ะ หรือ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง สาม สอง หก สี่ หก นะฮะ
ครับผม
ข้างล่างนี้เดี๋ยวขึ้นให้เนาะ
อืม ก็ราคาก็มาว่ากันเนาะใครอยากจะรำ
ค่ะอ่าส่วนมากราคาเนี่ย ถ้าเป็นจิตอาสาจิตอาสาเขาจะไม่ค่อยตั้งราคาหรอกค่ะ แล้วแต่เจ้าภาพ
อืม
เป็นค่าน้ำมันค่าอะไรไป
ที่ อ่าถูกเขาบอกมันค่าน้ำมัน อย่างคุณรถดอกวิ่งมาชมบ้านเราเนี่ยสองร้อย <laughs> ว่าอยู่โซนนี้ไง
อืม
แต่ถ้าเป็นนางรำของเราที่เอาแบบว่าอลังการงานสร้างเลย ก็ว่ากันไปค่ะ ราคาพ่อพายแหละไม่ราคาไหนหรอกค่ะ ราคาสบายๆ
ครับผม
คือ
จะต้อง
ครูโรสเขาสามารถคุณต้องการนางรำถึงสองร้อยครูโรสทำได้นะ
เอาคุณรถทำสี่พันมาแล้ว
เออเพราะว่าโอ้ผม
โอ้เหรอ
สี่พัน
ผมโอ้สี่พันใช่ไหม
ฮะ
ใช่
ผมไปเห็นแค่งานสองร้อยโอ้โหอลังการมาก
โอ้ยเจอไปเจองานสี่พันอ่าสี่พันกว่าของอ่าสมเด็จพระนารายณ์ที่ลพบุรี
โอ้ เลยติดตามกันอยู่เนี่ย
แล้วก็มามาสามพันที่สระบุรี
สามพันคน
ล่าสุดเมื่อสองสามปีที่แล้วก็จะเป็นที่ตำบลเสาให้นะคะ
โอ
งาน
้
งานพระราชทานโล่พระราชทานของสมเด็จพระนิธิถาเจ้าการแข่งเรือยาว
โอ
ประจำปีเป็นงานประจำปีของจังหวัดสระบุรีด้วยนะอันนั้น
้
สามพัน ท่าน สามพัน
โอ
นางรำและก็ที่
้
ที่เราจะเห็นชินตาเลยงานประจำปีของวัดพระพุทธฉายค่ะ
อ๋อ
อืม
พันพันกว่าทุกครั้ง
ครับ
รำวงสระบุรี ยิ่งใหญ่ตะการตา นะคะแล้วก็เพลงชมสาวสระบุรีของคุณคุณอาชัยวัฒน์ คุณออส
ครับผม
ร้องเองกันด้วยค่ะ
เนาะ โอ้สนุกสนุก
เดี๋ยวคุณครูโรสจะออกจะออกจะออกอะไรน่าจะออกเพลงเองแล้วเนี่ย
ออกซิงเกิลเองใช่ไหม
เอาสาวซิงเกิลเองนะสนใจไหม
โอ้ได้สนับสนุนได้สนับสนุนเย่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 
สนับสนุนขอบคุณค่ะแหมจะมีจะมี เอฟ ซี ก็พวกเราเนี่ยแหละค่ะ
นี่ฮะในห้างครับในห้าง
ในห้างใช่จะมีในห้างจะออก
อืม
เขาเขามีอ่าเป็นเจ้าของค่ายเพลง
ซิงเกิลเอง นั่นแหละแต่เดี๋ยวนี้ตอนหาค่ายเพลงอยู่เพราะอะไรรู้ป่ะคะหาค่ายเพลงเพราะยังไม่มีใครเอาไปเอาไปร้องกล้าเอาไปร้องจริงๆไง
อ่า
เอ้ยคืออย่างนี้
อันนี้
ฮะ
เอ่อการที่จะเป็นนักร้องเนี่ยมันมัน
ค่ะต้องทำไงคะ
มันต้องสาธิตก่อน
ภาษาอาทิตย์
เออเออเอาเอาเอาสักเพลงดิเอาสักเพลงดิ
อ่า
ฮะเอา
เอาโปรดิวเซอร์ยืนอยู่ตรงนี้แล้วเอาฟังหน่อยสิฟังหน่อยสิ
เออ อ้าวโปรดิวเซอร์ก็ยืนอยู่นี่แล้ว
เราเราไม่ค่อยเราเป็นสาวย้วนแต่ว่าบ่ค่อยถนัดร้องเพลงอีสานเท่าไหร่แต่เราชอบมากเลยนะคะ
อ่าลองดู
ผม
เพราะว่ามีพี่น้องดูอยู่เยอะมากเลย
เออเลยนะ ไป Channel ใช่ไหมคะเออ
ดูทุกช่อง
ดูทุกช่องดูทุกช่อง อะไรนะเพลงเอาเอาที่เอาที่ที่คุณรถจะชอบร้องแล้วก็เล่นสนุกสนุกนะ
อ่าได้อันไหนก็ได้ที่ที่เขาเรียกบ่งบอก
บ่งบอกตัวเราใช่ไหม
อ่า เออตัวเรา
สาวผัวเพอมาทางนี้ เรามีที่ผ่อนคลายคือชมลมแดนกระจายบ่ต้องอายภัยสิว่า นะอะไรนะความสุขมีเพียงชั่วคราวบ่ต้องย่านผัวสีดา อย่ามัวเกรงใจงาสาวมาดมาให้เฝ้าเด่น อันนี้แต่งเองนะคะ
โอ้แต่งเองนะฮะ
โอ้เย่เยี่ยมครับขอบคุณครับคุณครู
มันจะเป็นสไตล์สไตล์เอ่อสไตล์นักร้องที่ที่ที่มาใหม่ตอนนี้ค่ะสาวห้าว
โอ
อ้าว้
สาวหัวเพอขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจแบบนี้ค่ะ
ครับ เออ คุณคุณรถนี่ คุณรถนี่อ่าอายุเกินสิบเจ็ดแล้วเนาะ
ห้า
นี่อะไรอย่ายิงมุกสิ
ครูรถ ถ้าเรื่องถามเรื่องอายุนะครูรถ
ครับผม
ครูรถติดจะติด
เกิดมียุทธ
ขอบคุณมาก
เลขห้าแล้ว
จ้า
เราจะติดเลขห้าแล้วเรารุ่นเดียวกันโอ้โห
เอ อ
ได้แล้วช่องต่างๆค่ะ
เออ
ไม่อยากอยาก
ยิงมุกก็ขอสนุก
ถามไว้ก่อนครับ
ให้อยาก
มันมันเป็นข่าวดังเฉยๆ
เผื่อมียูทูบ
ฮ่าฮ่า
ก็เลยยิงมุก
จีบ
อยาก
ไปขอโทษขอโทษขอโทษอย่าอย่าท่านผู้ชมจะว่าเอา
อยาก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 ให้
ครับผม
หลายคนสวัสดีค่ะเออสวัสดีนะคะเอฟซีทุกท่านค่ะ
ครับผมครับผมยังอยู่ไลฟ์สดอยู่นะครับคนอยู่ห้าสิบหกสิบนู่น
อุ้ยดีจังเลยขอบคุณค่ะ
ว่าตอนนี้ ตอนนี้เราต้องถามอายุก่อน
เออครับผม
เออคุณรถสี่สิบปลายๆเขาเขาเรียกว่าสี่สิบปลายๆจ้า
โอเค
นั่นแหละสี่สิบปลายๆแล้วเราอ่อนน้อยอยู่เลยนี่
ก็ปลอดภัยปลอดภัย
น้อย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 แต่ตัวนะคะ
เออ ครับผม
ค่ะ
เอ่อ
ค่ะฝากฝากบอกอ่าฝากบอกเอ่อลูกศิษย์ด้วยนะคะ
ครับผม
ครับผม
ลูกศิษย์หลายท่านเลยที่ที่ที่อยากมา
มา
เอ่อกราบสักการะบูชาพ่อปู่ของเราไม่มีวันปิดใช่ไหม
ไม่มีครับเปิดตลอด
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไปตลอดกี่โมงคะ
ครับผม ก็ตั้งแต่
อ่า เจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงเช้า
แต่
ปกติ
ยัน
วันนี้คุณรถคุณรถมาปลุกหกโมงวันเนี้ย
ปกติปกติ ปกติจะแปดโมง
ฮะ ฮะก็มีคนอยู่ตลอดอะนะ
แต่แต่แต่ครูรถประสานมาเจ็ดโมงครับประสานมาก่อนก็ได้ครับ
แต่ถ้าประสานมาก็ดีใช่ค่ะประสานมาก็ดีเนาะเจ้าหน้าที่จะได้เตรียมความ
ครับผม
แปดโมง
พร้อม
ได้ครับ
แล้วก็จะได้เปิดประตูต้อนรับเรา
เพราะว่า เราก็ต้องทำความสะอาดทำอะไรก่อนใช่ไหมก่อนจะมา
ใช่สงสารเจ้าหน้าที่ค่ะเมื่อเช้าเนี้ยมาแล้วเห็นบอกว่าถือไม้กวาดก็โยกเยกโยกเยกแต่แต่ครูรถครูรถก็เกรงใจค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเวลาจะไม่ทันเราต้องมาทำพิธีก่อนเก้าโมงถ้าเป็นพิธีบวงสรวงอยากให้แก้บนก่อน
อืม เราไม่ต้องเกรงใจครับกันเอง
อ่า
ก่อนช่วงเพลนะคะ
ครับครับ
ใช่
ครับผม
นั่นแหละ
โอ
อ่ะสุดท้ายนี้
โอเค
อ่ะ
นะครับอ่าฝากเบอร์โทรหน่อยครับใครอยากอ่าลูกศิษย์อ่าหรือว่าใครพ่อ
อ่ะฝากหน่อย
เอฟ ซี พ่อภัยใครอยากให้มารำบวงสรวงมารำขอพรมารำแก้บน
อืม
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็ ติดต่อที่เบอร์อะไรครับ
ติดต่อครูโรสได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สอง สาม สอง หก สี่ หก ครูโรสแอร์นะคะประธานชมรมวัฒนธรรมแก่งคอยค่ะ
ครับอ่ะขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ผมสวัสดีครับผม
ะ
ครับขอบคุณครับครูโรจน์ครับ